คือวันนี้นี่ครับผมดูการดิ้นนะครับไปยังจุดต่างๆนะครับไปที่ปปช.นะครับไปกับบางคนเนี่ย
อืม
พวกนี่ครับเห็นไหมข่าวลือหมด
อืม
ไปตกลงอะไรไม่รู้เนี่ยนะครับคนก็เห็นหลังเลยไวๆไปฝากลูกไปทำงานปตท.เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับข้าราชการหน่วยงานอื่นใดนั้นเนี่ย ถามว่ามีหน้าที่อะไร
อืม
คุณมีหน้าที่จงรักภักดีกับใคร
อ่า
เอาก่อนว่าจงรักภักดีกับใครก่อน
กับใคร
ถ้าแต่ละคนนั้นต้องการจะจบชีวิตนะครับในตำแหน่งหน้าที่
อืม
อย่างไม่มีใครติเตียนหรือลากเข้าไปเข้าในเรือนจำ
อืม
อย่าได้ไปกระทำท้ายที่สุดมันพรั่งพรูและก็ไม่ใช่พรั่งพรูธรรมดาหนัก คือวันนี้นี่ครับผมดูการดิ้นนะครับไปยังจุดต่างๆนะครับไปที่ปปช.นะครับไปกับบางคนเนี่ย
อืม
พวกนี่ครับเห็นไหมข่าวลือหมด
อืม
ไปตกลงอะไรไม่รู้เนี่ยนะครับคนก็เห็นหลังเลยไวๆไปฝากลูกไปทำงานปตท.อย่างเงี้ย
เออใช่อ่าอ่า
เห็นไหมเห็นไหม คือมันจะมีคนเฝ้าไงเพราะฉะนั้นผมบอกว่าใครคิดจะทำอะไรนั้นมันไม่ง่าย
เออ
เพราะคำร้องของธีรยุทธ์มันมีข้อหนึ่ง เรื่องพระราชอำนาจของพระเจ้าแผ่นดิน
อืม
นะครับเรื่องการทำลายพระเกียรติของพระเจ้าแผ่นดินนะครับ เรื่องการนะครับไม่ปฏิบัติตามพระบรมราชโองการ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับข้าราชการหน่วยงานอื่นใดนั้นเนี่ย ถามว่ามีหน้าที่อะไร
อืม
คุณมีหน้าที่จงรักภักดีกับใคร
อ่า
เอาก่อนว่าจงรักภักดีกับใครก่อน
กับใครอ่า
กับใครก่อน
กับใครใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมีเงินก็ไม่ได้มีความหมายนะ
อืม
ดูนะครับคนดังที่เข้าเรือนจำ บ้านราคา 50-60 ล้าน เนี่ย ก็เข้าไปยึดโดนยึดละ
เรียบร้อยครับ
รถก็โดนยึดแล้วทรัพย์สินก็โดนยึดแม้ว่ายึดไม่หมด
อ่า อ่า อ่า
สุดท้ายก็มานอนกระเบื้อง3แผ่น45 เซนผ้าห่ม3ผืน
<laughs>
นะครับจะมีตังค์เท่าไหร่ก็ได้ใช้วันละ 500เห็นไหม
เออ ฮะ
คุณเอาไปไม่ได้
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับทำอะไรคิดดีๆเพราะเรื่องนี้เนี่ย
อ่า
มันเกี่ยวข้องกับสถาบันหลักของชาติ
อืม อืม
นะครับมีการวิ่งนะครับเห็นตนเห็นตัวกันไปหมด
ครับ
นะครับวิ่งคนนี้ไม่ได้วิ่งคนนู้นวิ่งคนนู้นวิ่งคนนู้น นะครับเห็นตนเห็นตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าแต่ละคนนั้นต้องการจะจบชีวิตนะครับในตำแหน่งหน้าที่
อืม
อย่างไม่มีใครติเตียนหรือลากเข้าไปเข้าในเรือนจำนะ
อืม
อย่าได้ไปกระทำ
อืม
ความลับมันไม่มีนะครับบรรดาไม่ได้บรรดาทนายอะไรความลับมันมีที่ไหน
โอ้โห
ท้ายที่สุดมันพรั่งพรูและก็ไม่ใช่พรั่งพรูธรรมดาหนัก